นนท์ เปิดใน YouTube ดูดิ YouTube ขอสวัสดีนะครับ ญาติธรรมที่มารับชมรับฟังอยู่ใน ณ ขณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอญาติธรรมนะครับที่รับชมในทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube ระบบ YouTube ของวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ วัดป่าพรหมปัญโญ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีท่านใดเข้ามาชมแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะชัดเจนนะฮะ ชัดเจนไหม ชัดเจน ชัดเจน ทดสอบระบบไปด้วยนะครับ วันนี้ไลฟ์ผ่านมือถือนะครับ อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ บอกบุญนะครับ ไปยังญาติธรรมนะครับ ที่อยากจะร่วมบุญสร้างสมเด็จองค์ปฐมหนุนดวงนะครับ ซึ่งทางวัดป่าพรหมปัญโญก็จะได้นำปัจจัยมาสมทบทุนก่อสร้างยังพระวิหารของวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ อำเภอสันป่าตองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นดำริของหลวงตาม้านะครับ พระอาจารย์วรงคต วิริยธโรนะครับ สำหรับญาติธรรมที่รับชมอยู่ใน ณ ขณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นพระจักรพรรดิหนุนดวงนะครับ สมเด็จองค์ปฐมหนุนดวง ซึ่งอาจจะบอกบุญให้ญาติธรรมนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการฝากกระแสบุญนะครับ ฝากกระแสบุญไว้ในพระวิหารนะครับ ซึ่งทางวัดป่าได้เปิดให้ญาติธรรมได้ร่วมบุญกองบุญละ 5,000 บาทนะครับ กองบุญละ 5,000 นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลือง เป็นการเททองนะครับ เป็นการเททอง เป็นเนื้อทองเหลือง ซึ่งทางวัดป่าได้เปิดให้ญาติธรรมได้มีส่วนร่วมนะครับ กองบุญละ 5,000 บาท สำหรับกองบุญนี้ญาติธรรมที่อยากจะร่วมบุญนะครับ ก็สามารถติดต่อทางวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ หรือทางไลน์นะครับ หรือทางเฟซบุ๊กเพจวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ พิมพ์คำว่าวัดป่าพรหมปัญโญ หรือจะติดต่อทางไลน์นะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0833239085 0833239085 นะครับ 0833239085 สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับกองบุญนี้นะครับ ญาติธรรมที่ได้ร่วมบุญมากองบุญละ 5,000 บาทนะครับ ก็จะได้เขียนรายชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เขียนรายชื่อติดตรงนี้นะครับ ห้ารายชื่อนะครับ ห้ารายชื่อสำหรับเจ้าภาพนะครับ ห้ารายชื่อนะครับ แล้วก็จะได้นำพระที่ญาติธรรมได้มีส่วนร่วมในการสร้างองค์นี้นะครับ ก็จะได้ไปติดผนัง ติดผนังของพระวิหารนะครับ ของวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ ฝากกระแสบุญไว้ในวิหารนะครับ ติดฝาผนัง สำหรับกองบุญนี้ญาติธรรมที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อร่วมบุญได้นะครับ กองบุญละ 5,000 บาทนะครับ กองบุญละ 5,000 บาท ก็จะได้เขียนจารึกรายชื่อห้ารายชื่อเจ้าภาพนะครับ ติดที่ฐานองค์พระสมเด็จองค์ปฐมหนุนดวง สำหรับกองบุญนี้นะครับ ญาติธรรมที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อได้เลยครับ แอดไลน์ได้เบอร์ 0833239085 นะครับ หรือทางเพจวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ ก็พิมพ์ได้นะครับ วัดป่าพรหมปัญโญนะครับ สาธุ สาธุ สำหรับญาติธรรมที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ใน ณ ขณะนี้นะครับ ที่อยากจะร่วมบุญนะครับ ฝากกระแสนะครับ ฝากกระแสบุญไว้กับวิหารของวัดป่าพรหมปัญโญนะครับ ก็สามารถรับเป็นเจ้าภาพกันได้นะครับ กองบุญละ 5,000 บาท จะจารึกรายชื่อหรือว่าเขียนรายชื่อได้ห้าเจ้าภาพนะครับ ห้าเจ้าภาพก็ติดต่อได้เลยนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับผม